สวัสดีครับ นี่มาร้านแอบแซ่บครับอาหารไทยอีสาน อ่าข้าวต้มอาหารตามสั่งจิ้มจุ่มอาหารอีสาน โอ้โหนี่นี่ ขับรถไปอีกหน่อยก็ถึงสถานีรถไฟชุมพรแล้วนะ เออนี่ อยู่เรียบริมริม ริมทาง รถไฟชุมพรขับมาให้ รับรองเจอแน่มีอยู่ร้านเดียวครับเมนูแนะนำนี่เขาบอกว่าวันนี้นะ จิ้มจุ่มหม้อไฟเนื้อวัวต้มแซ่บ แล้วก็ส้มตำทะเลทอดด้วยนี่ฮะโอ้หลากหลายเลยเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะดีกว่าลูกเขาเจ้าของร้านละ บรรยากาศน่านั่งนะมีซุ้ม กระท่อมไม้ไผ่อ่าซุ้มไม้ไผ่ศาลาไม้ไผ่อยู่ ทั้งหมดห้า ห้าหลัง โอ้โหมีพวกซองด้วยแต่เรามาไว เริ่มทุ่มหนึ่งมีพวกซองด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูฮะ เราเราถ่ายบรรยากาศร้านก่อนนี่ให้ดูดูเจ้าของร้านนะเดินเลี้ยวไปนู่นแล้วนะ <laughs> อืมก็กลัวกล้องเดี๋ยวเราก็มาถ่ายแอบถ่ายแอบถ่ายร้าน โอ้สุดยอดร้านเลยแอบแซ่บ จังหวัดชุมพร เดี๋ยวให้ดูนะเมนูนะเดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้ว เอา โอ้ยพี่มีอะไรมั่ง อ๋อหมูแดดเดียวอ่ะเรากินแล้วนี่ เอาเราบอกเมนูก็ก่อนนะเมนูทอดย่างนะฮะมีหมูแดดเดียวนะท่านผู้ชมดูนะ โอ้โหถูกมากๆท่านผู้ชม หมูแดดเดียวร้อยเดียวครับคอหมูย่างเก้าสิบตับหวานแปดสิบนี่ ไส้อ่อนย่าง มียำไส้ตันไหมเอาจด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 ไส้อ่อนไส้อ่อนยำไส้อ่อน น่าโอ้โหเมนูหลากหลายท่านผู้ชมนะมาร้านแอบแซบนะ ตรงนี้ถนนอะไรแล้วนะข้างหน้าเนี่ย ถนนอะไรตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย
ทวีสินค้าถนนเลียบรถไฟ
ถนนเลียบรถไฟ มีอยู่ร้านเดียวแอบแซบเอาให้ดูร้านอีกทีหนึ่ง นี่ดูเมนู นะเบอร์โทรศัพท์อยู่นี่นะโทรมาจองร้านได้นะเออจองจองโต๊ะได้ ทุ่มหนึ่งก็จะมีพวกซองด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะขอกินตามที่สั่งมาแล้วนี่แกง แกงหอยขม นะ คั่วแกงหอยขม แล้วก็อันนี้ยำยำไส้อ่อนอ๋อ อืมนี่คอหมูย่าง คอหมูย่าง อืม อืม ต้องกินกันนี้ น้ำจิ้ม ลองดูอีกทีนะ รสชาติอร่อย เสียงอาจจะเบาว่า ไม่มีไมไมโครโฟน มีส้มตำไทย เนาะลองกินแกงหอยขมดูพวกแกงหอยขม โอ้โหข้าวหอมมะลิ นี่ข้าวหอมมะลิ นะ
ข้าวเหนียวแล้วนะกินนะคนข้าวเหนียวดำ
เหรอนู่นนู่นแม่ค้าเจ้าของร้าน
มีข้าวเหนียวดำได้
อืม แอบแซบนี่มาที่นี่เลยเรียบเรียบทางรถไฟ อ่าชุมพร วันนี้กิติแนะนำร้านเลย อาจจะรีวิวไม่เก่งไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ได้ดูอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวดูเลยข้าวหอมมะลิเนี่ยเห็นไหม พอข้าวแกงร้อนๆ อ่า คั่วหอยคั่วหอยขม มันเราก็เรียกว่าหอยในนาแหละ รสชาติกลมกล่อมถูกใจคอคนใต้ชื่อร้านนี่ให้ดู แอบแซ่บนี่เบอร์โทรศัพท์นะศูนย์ เก้า แปด หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สอง ห้าโทรมาจองร้านก่อนก็ได้เที่ยงวันยัน เขาบอกเที่ยงวันยันเที่ยงคืน นะ ตอนนี้เมนูเด็ดอย่าง ประเภทผัด นี่ผัดเผ็ด โอ้โหนี่ประเภทยำนะ แล้วราคานี่ถูกมากๆเลยนะคุณผู้ชมอาหารจานเดียว บรรดาแกงต่างๆแล้วก็ทอด โอ้โหเยอะแยะนะนี่ ดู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 นี่ โอ้โห อาหารไทยอีสานนี่เบอร์โทรศัพท์นะอีกทีนะ โอเคนะอันนี้ คือเมนูเยอะมากเลย เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าถ้ากินกับข้าวเหนียวนี่อร่อย ไหนข้าวเหนียววะ ไหนข้าวเหนียว เอาไม่เป็นไรอ่ะลองต่อ ก็ เป็นคลิปสั้นๆก็แนะนำร้านมาชุมพร แต่มาตอนเที่ยงเริ่มเปิดร้านแล้ว ยังนั่งได้ไปถึงเที่ยงคืน ทุ่มหนึ่งเขาบอกว่ามีพกซองด้วยนะ ขอกินก่อนแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามนะโดยเฉพาะพนักงานในร้านอะจำ โอเคนะไปก่อนขอกินก่อน อืม อ๋อ